สวัสดีครับผมนายธนกฤต บุญภาชื่อเล่นชื่อท็อปครับ ศึกษาอยู่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับแนะนำตัวภาษาอังกฤษ Hello, my name is ธนกฤต บุญภา I am studying at the demonstration School of ราชภัฏมหาสารคาม University Class six ถ้าในเรื่องรางวัลระดับเกียรติบัตรหรืออะไรแบบนี้ผมไม่มี ปัจจุบันสนใจคณะบัญชีและการจัดการสาขาวิชาการตลาด สาเหตุที่เลือกคณะบัญชีและการจัดการสาขาการตลาดเพราะผมสนใจในสาขาการตลาดมานานมาก เพราะผมชอบในการขายของหรือค้นคว้าสิ่งใหม่ๆที่ตลาดต้องการ ผมอยากจะเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองครับ และเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ง่ายราคาจับต้องได้และคนทั่วไปจับต้องได้ และจะขยายธุรกิจทั่วจังหวัดให้ทุกคนได้รู้จักครับ ถ้าได้เรียนผมจะสร้างประโยชน์ให้ได้มากที่สุดครับ ผมจะนำความรู้ที่ผมได้มาเผยแผ่ต่อคนรุ่นใหม่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด และผมจะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นไปอีกครับ และนำความรู้ที่ได้มาช่วยเหลือผู้อื่นที่ประสบปัญหาทางด้านเศรษฐกิจและธุรกิจอะไรแบบนี้ และนำความรู้ปัญหาทางด้านธุรกิจหรือให้คำแนะนำต่อผู้อื่นเพราะทุกคนจะต้องเคยผิดพลาด แต่ไม่ใช่ว่าจะล้มเหลวเสมอไปครับเพราะงั้นผมจะนำความรู้ที่ผมได้มาช่วยเหลือผู้อื่น